อืม
กังก็กังก้อยกังก้อยกังก้อยมาพี่มาพี่มาให้ตรงมาให้ตรง
แม่แม่ มาไป
คือดิ่งหน่อย
กูจะซ้ำกับปูไป
อ่า
เต่าจัก เต่าง่อยแน่นี่
นี่ นี่นี่
เต่าของแม่เต่าทางอะนะ
ถูกป่ะ
นี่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 
เต่าทาง
อย่า
นี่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 
คอยคือเต่าอะนะ
อย่า
นี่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 
บ่เอา
เบิ่งนี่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 
มันจะขายยาอะไรนะ
บ่
นี่ ดีเด้
พูดพูดไปเอาน้ำป้าพูด
นี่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  นี่นี่นี่ เอา
ไปไป
เอา
ว่าจะน้ำก็ให้
ไป
เอาไป
เออไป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 
มา มาเอานี่ นี่
มันเจ็บหัวเข่าข้างในนั่นน่ะ
อืม
มึงส่งกันยาว
นักแตก
บ่ใจส่งกันยาว
ไปไปไป
แตกเอ้ย
ไปเลย
นี่มาเอานี่
อย่าพูดหนูนะว่าแตก
พระดาวจมลูกชายมันเจ็บหัวเข่ามาได้นั่นน่ะ
มันยังกงโกก้นมาได้อันกลับคืนน่ะนะ
มานะ มันเจ็บอยู่ได้เลย
เจนี่สบายดีป้าลุงเนี่ยเจนี่ ตัวมือตัวมือลูกตัวมือ
มือใส่พักอยู่ดี
ตัวมือสบายดีป้าลุงกันตัวมือ
แล่นนะลูกแล่นเนาะ
ตัวมือ ตัวมือกัน
ถ้ากันเดียวหาเลย
มันมันก็ขั้นมันขั้นอันนั้นนะกับบาทนะ
ตบมือตบมือตบมือ
สบายดีลูกเออ ให้ไหมเอาไหมเอาไหม
ตบมือกันไว้ไว้เฮ้ย
ทีนี้ บาย
เพมาเจ๊
มันยังดีดหัวดึก
เอา เอา มองป้าจะเจ็ดนี่
มันเหเอ้ยก็เป็นไข้น้องก็เป็นไข้ เออ นี่ทุกคนเป็นไข้ไปชักจูบบ่ สบายดีปะลุงก็ดอกตบมือไหมตบมือไหมสบายดีสบายดีกันสบายด
ตบมือตบมือ ตบมือตบมือ
ี
ไปแล้วนี่
เบิง
คอยไปกรุ๊บกรุ๊บไปกระปุก
เบิง
กรุ๊บไปกรุ๊บไป
ตีคนก่อน เบิงเบิง มึงเนี่ยแผ่นดิน
จะนั่งไม่ได้แล้วแล้วนั่งนั่ง
ประเทศไทยมีลูกมีหลานนะมันเป็นตาย่านใช่ไหมเนาะแผ่นดิน
พี่จ้า
มันมืดช่ำเนี่ยไป
ไหวนะ
พี่จ้าตบมือตบมือตบมือ
เบิ่งได้ทางนี้
ฮะ
เริ่มมืดเลย
ตบมือเอ
แผ่นดินไหวได้ประเทศไทยนะเบิดประเทศ
อ
คือฝนสิตกจับมันแบบครึมๆมานะครับ
ตบมือ เอาข่าวข่าวว่าฝนตกฮอดวันที่สามสิบ
ถ้าเปิดว่าอยู่ว่าทั้งพายุทั้งลมทั้งหยัง
เริ่มแรง
ฟ้าผ่าฟ้าเหลื่อมนี่กะ
ที่ว่าตกกันหนาวเขา
มึงเนี่ยปะ แต่ย่านใช่มึงเนี่ยตึกว่าถึงสูงนึงเนี่ย
อืม
ว่าหล่มมาทีบเลยประเทศไทยนะ
อืม
เห็นลงในเฟซนะ
ฟังได้แบบนี้นี่ อารมณ์บูไป
ตึกตึกงามใช่เนาะ
ตึกเด้บักสูงเนาะ
แท้กูลูกกูบ่ได้อยู่ไทย
อืม
ตะกี้กันเห็นตาอยู่ไทยไปดวงแล้วจ้ะ
อ๋อตึกว่าไงโหโหโห
บอกบอกรถอี
จอย
พี่
ตายนะ
จะอ้าลงตรงนี้
พี่แป้งมาทั่วประเทศด้วยอันทั่วประเทศไทยได้แล้วเปล่านะช่างปีน
อืม
ตึประเทศดินไหวเลย
มันโยกย้ายดิ
เห็น เออ ตื่นตื่นแล้วอ่ะเห็นเราลงในเฟซนะเอ้นั่นนะ
คือบ่โทษถามเขาอีไล่แน่เขาเห็นอยู่บ่ อยู่เห็นบ่แผ่นดินไหวเนี่ยอ้าวระวังนะบ่
ให้เขาระวังไว้ดิ
เขาไม่น้องอีตรงไอติมกาบ่เคยเห็นเนาะเป็นตาย่านแท้แล้วอ่ะ
อืม
มองไม่น้องไอติมก็เห็น ไหวเบิด
จะลงมาอ้อลงแต่ย่านแท้จะนี่
ตัวมันเบิ่งตัวอันที่มันอารมณ์น่ะปะตัวมันลงตัวมันอันนั้นแล้ว
เฮ้ยย่าน
ไม่พี่น้องเนี่ยเป็นตาย่านแท้
ฝนตกมาแบบนี้ย่านเนาะบ้านเฮาก็
ในไม้ชดๆได้นี่นะ
บ่เห็นว่ามือชุบที่ชุ่มเคยมื้อนั้น
ลมไม่ได้เหรอ
เจ้าผลจะตกมืออันนั้นติติ
เริ่มนั่นได้มืดได้นั่นได้
มืดนะเขาข่าวว่าฮอดวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบ สามแปด สามเก้า
อืม
บืนขึ้นบืนลง
เริ่มลงแล้วบ่เหี่ยวบ่เหี่ยวแล้ว
ลมมาไปแต่เฮือนเจ้าแล้วสิบ่เป็นเตา อยู่เพลงที่มามันจะหัวจะหัวแล้วเจ้า
อืม
เป็นตาย่านดี
อืม
ไผลูก ไผ
เฮ้ย
เชียงระเบิดเหรอ
คนวิ่งหนีเต็มเลย ว้ายที่รักจะปิดทำไมอยากเห็น อุ้ยคนหนีเต็มเลย อุ้ย
อ๋อมันคือเจอลงแบบนี้เนาะบางเนี่ยนี่ ไปลูกละ
อย่างนี้มันทั้งหูเดียวพูดเลยเอ้ย นาย นี่เดี๋ยวบางนั่น
มันเป็นน้ำหยังเด้เนาะ
อืม
อืมได้
ขับรถ
อืมขับรถนำทางอันนั่นนะ
อืมเจินไปเรื่อยๆว่าตามตึกตรงแม่แต่ละอันนะ ไปเรื่อยๆแต่ละตึก
บ่ตายวะ
นะแต่ย่านฮะ
มีแล้วคนตายนะ อ้าวยังมีกะ อยากกินข้าวบ่ เอาลูกละ เอามาพี่มาพี่มาพี่
อืมชุ่มเคยอันชุ่มเคยเฮือนปูนกา
เออลมแห้งอีนี่มันเนาะ
ลงมานั่นกาไพ่กระแตกกระจ้ากระจายอู้กระจายย่านให้มัน
คือบุญซิโน่ขึ้นนี่กับไพ่ช็อตกันเช่วๆบ่ ไพ่สิบ่ย่านแบบสิเนาะมีคนลงมาตึกอ่ะ
มายังกระทันเห็นแล้ว มาป้านั่นนะ
อืม
ก็นั่นนะ
แผ่นดินไหวอยู่ประเทศไทยเป็นตาย่านเถอะพี่น้อง
ไหน
ใจก็พี่แป้งอารมณ์แล้วก็เป็นตาย่านคัก
ได้ลูกกินมาได้กินมาได้
อืม
ตรงบริเวณนี้จะเป็นเต็นท์อำนวยการที่เจ้าหน้าที่เขากำลังตั้งอยู่
อืม อืมขอเชิญป้าจินนี่กันเนอะ อ๋อน้องวิวป้าเหมือนกับอัน น้องว่านี่ เฮ้ยคนคนตาเลยเห็นป่ะ
เดี๋ยวเบิ่งแล้วก็
อืมป้ากระตาย
อืม เพื่
ได้ลูก
อน
เฮ้ยเฮ้ยใช้ได้ขนาดนั้น
อืมเดี๋ยวไปใส่ก็มีแต่แผ่นดินไหวแท้นี่ เจ็ดโมงได้แล้ว
จงเขาว่าวันนี้นะห้องเพลงปานแผ่นดินไหว
<laughs>
อกหัก อกหักปานแผ่นดินไหวมีแผ่นดินไหวเดี๋ยวเว้ย
โอ้ย
คิดว่าเขาห้องเพลงนี่ชื่อได้มีอดีว่าชื่อแผ่นดินไหว
นี่ดีนิ้ว เหาะเจน
ปานแผ่นดินไหวบ่มี นี่
เพลงยังก็เพลงนี่นะบ่คุณคุณอยู่นะ
จะได้ไผห้อง
เพลงไทยบ่
ไผพงศธรบ่รู้แม่ พิมพ์เขาเบิ่งอยู่ไผห้องปานแผ่นดินไหว
ว้าวเพิ่นน่ะเพิ่นกำลังไลฟ์สดอยู่นี่เจนนี่
ตอนนี้รถแมคโครกำลังเคลียร์ทางนะครับ ให้กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือนะครับลูกเพจ
อืม บ้าพวกนี้ แม่นบ่นี่อันเดียวกันบ่นี่ คือสิอันเดียวกันได้นี่ลงนี่น่ะ
เออกินท้ายกับเขาเนี่ยจะเป็น
เอามีเสียงเพลงเข้าบาดนี่ อ
สบายดีสืบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะเสือบ่เต็มคอยังสีแดง
ม นี่ดิ
สีขาวยังอยู่แต่อยู่พื้น
มองพี่แป้งอยู่ใช่เขาเบิ่งเฟซพี่แป้งก่อน
สีขาวสีดำยังแต่บลายแต่สีแดงสีลายกว่าเนาะ
แป้งแล้วก็ยังเป็นตาย้านเนาะซัน
มีสอง เอ็กซ์ แอล
เป็นห่วงเนาะ
แล้วก็
เอฟ ซีป้าลุงบัดจุผู้จุคน
เบอร์ M เบอร์ X แล้วก็เบอร์ L
ระวังตัวในเด้อเนาะเป็นห่วง
เอ็กซ์ แอลพี่น้อง ใส่เนาะ ยังแต่สีแดงอยู่ลายแต่สีดำกับสีขาวนะอยู่พื้น
นั่งเวียนหัวมากเลยอะแบบนึกว่าบ้านหลังแรกนึกว่าเป็นบ้านหลังเดียวนะพอมันอยู่แรก
เก็บไว้ให้ก็พี่น้องสำหรับใครสนใจทักมาได้
อันนี้พี่
นึกว่า
เด้อพี่น้องเด
แป้ง
รถสิบล้อแล่น้ผ่าน
อเนาะ มีบาทอืม เนาะไปส่งให้เนาะพี่น้องเนาะ
เขาลงมาเต็มซอยเลย อืม เป็นตาย้านแฮงพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้ อเนาะกำลังสีแพ็คเสื้อ ไปส่งลูกค้าเดี๋ยวเวลาเลยดีอุดหนุนมาสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ
ปาดพุ่นน่ะ
สีแดงยังลายพี่น้องอยู่พืชพุ่นยา
เอ้าสัญญาณบ่มีบ้านนี่
สีดำสีดำสีขาวยังอยู่แต่บ่ลายเนาะแต่ส่วนลายยังแต่สีแดงพี่น้องสีแดงนะสีแดงก็มู
โอ้ย สู้ๆเด้อจ้าพี่น้อง
ใส่เก็บใส่แก๊สใส่กล่องไว้พี่น้องเลยยัง ไว้ที่
ดูนะอ้า
ยายกันอยู่เก็บใส่แก๊สใส่กล่องไว้เนาะสำหรับใครสนใจทักมาได้เด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องอยู่ฝั่งไทย ขอให้ปลอดภัยเด้
เดี๋ยวไปส่งให้เนาะที่อยู่ยังมาให้
อเนาะ
เดี๋ยวไปส่งให้เนาะพี่น้องเลย อยู่ไกลเดี๋ยวอยู่ไกลสามารถทักมาถามได้เด้อพี่น้องเด้อมีครบใส่เด้อเนาะ
พูนะพูนะ พี่น้อง เคยเพิ่นก็บ่เคยเห็นได้แบบนี้นะ
มีทั้งเบอร์ M เบอร์ S X L สอง เอ็กซ์ L
ตอนแรกว่าอ่าเป็นน้ำมันคือสิบ่แม่นน้ำได้นี่เนาะคือสิเป็นอันปูนบ่
ครบเบิดพี่น้องเลยสำหรับใครสนใจเนาะ ทักมาได้เด้อพี่น้องเด้อยังลายเนาะ
ว้า
ยังคือเก่าเด้อพี่น้องเด้
มันคือเป็นแนวนี้เป็นตาย้านแท้
อยังขายคือเก่า น้องบ่ได้โพสต์ลงแต่โดนแล้วก็ได้
แม่นอยู่บ่มื้อนี้บ่แม่นอีหลีนี่นะ ป๊าดนี่นะ เป็นตึกสูงๆเลย อืม พี่น้องทางฝั่งไทย อืมอุ้ย นี่นะ อีละบิวอันเจนี่มาพี่เนาะ เป็นตาย่านแห้งฮะผู้เสียชีวิตบ่นี่เนาะโอ้สงสาร ผุนผุนลูกก็ได้มาเด้อมาเด้อ เดินหาในเฟซก่อนนี่เด้ อ๋อเขาเอาลงเกือบทุกคนเลยคนอยู่ที่อันประเทศไทยน่ะเอาเงินในอันนั้นน่ะคนบ้านเฮา โอ้ ยายบิวยายจีน พี่นะพี่นะแผ่นดินไหว อืมอืมพุ่นน่ะ มันคือน้ำเนาะน้ำบ่คือปูนนี่นะ บ่เคยเห็นข่อยก็ได้หาก็เห็นนี่แล้ว อืมเป็นตาย้านแท้ เจ้าคงสิบอกว่าจะเป็นตาย้านแท้ บ่บ่ทันดอกแบบนี้ อ่าอีใช่ใช่อันนี้อยู่ลาวเฮานี่ อ้าพุ่นน่ะ เดินไปใส่ก็เห็นบาดนี่ มาพี่ดูไหนนะ มาเบิ่งนี่แผ่นดินไหวนี่มาเบิ่งนี่นี่โอ้ ไปยังน้ำมุนไปยังนะมาไว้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  ไปพาเจนี่มารอเด่นก่อนป้าลุง สบายดีป้าลุงนี่ลูก ขอให้พี่น้องทั้งประเทศไทยเฮาปลอดภัยวัดสุขุทุกคนเด้อเนาะการแผ่นดินไหวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นห่วงวัดสุขุทุกคนเด้อเนาะ เป็นตาย้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นสาวเพิ่นแกเลื่อนเฟซมาเห็นแต่พี่แป้งเอาลงตกใจเลื่อน มาแล้วเห็นไปเรื่อยๆบาดนี้อ้าตะ ตกตึกนึกว่าตก <laughs> ตึกถล่มเนาะ เป็นตาย้านเนาะเจนี่ บอกว่าลูกนี่ลูก เจนี่ก็บ่สำบายป้าลูกเลาะก่อนให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปนี่ ปัญหาก็เป็นเมื่อคืนนี่เนาะ เป็น ตอนประมาณตีหนึ่งนี่แหละเอาเข้าไปนอน เข้าไปนอนเพิ่นก็นอนดีๆพอดึกๆมาแล้ว หายใจบ่ได้หายใจผืด กินนมก็ให้ กินนมก็ให้เฮ็ดจั่งใดก็ให้เมื่อคืนนี่นอนเพื่อสินอนได้ก็ นอนเสือบนิดหนึ่งก็ให้นอนเสือบนิดหนึ่งก็ให้สาวเพิ่นบ่ได้นอนเลยเมื่อคืนนี่นั่ง เผานั่งอันนั้นเพิ่นอยู่ดิ้นกับเพิ่นอยู่ มาจีนี่ เอาเงินจะไปใช้นี่ มันเอาเงินจะไปใช้นี่ ไปป้าไปเที่ยวมาเงินบ่
มืดฝนมาแล้วแผ่นดินจะไหวแล้ว แผ่นดินไหววะจีนี่
ไปวะ
แผ่นดินไหวบ่ แผ่นดินไหวบ่หาดีอ่ะ ไป
มันแหบดิ มันแหบมันแหบ ถ้าคนช่วยกับอาแดงก็มาหดน้ำต้นไม้มาพี่น้องเอ้ย จ้างคนมาหดน้ำต้นไม้แทนประตูเนาะประตูละเมื่อย ไปลูก ก็ ลูกก็บ่สำบายทั้งสองคนเลย ไปแต่เอื้อยเพิ่นบ่งอแงเนาะ เอื้อยเพิ่นน่ะจะควมในแล้วเจ็บคอแต่ว่าไข้บ่ได้แห้งดอกไข้นะ เป็นยังลูกนอนบ่ จ๊ะ <laughs> จ๊ะเอ๊ะไข้บ่ได้แห้งเอื้อยแต่เจ็บคอ เสียงแหบ เจนนี่มันเป็นโมก ขี้หุ่มอันนี้ หัวห้อน เป็นบัดทิพย์พ่อแม่พี่น้องในช่วงนี้นะอากาศร้อนนะเป็นบัดเทือน แต่เพิ่นบ่ได้เป็นแบบว่าบ่ได้เป็นถือว่าเป็นแห้งเนาะแล้วก็บ่ได้ ไปซื้อซักยาให้เพิ่น อืม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด การเลี้ยงลูกนี่ก็เมื่อยค่ะพี่น้องเนาะโอ้ สุดยอดเลย ตอนเขาตอนเด็กน้อยแบบเพิ่นบ่บ่ได้เป็นเป็นไข้เป็นหนาวนี่ก็โอเค ตอนเพิ่นเจ็บเป็นหันนี่โอ้เมื่อย แล้ววันนี้แถมยังแบบ ลูกผัวก็บ่อยู่แบบสิเนาะลูกผัวก็จักไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจังซี่เพื่อสิบ่ได้กลับบ่ได้หยัง จักมื้อใดกลับมื้อหยังสิ บางเทื่อกลับมาก็มันสิได้เอาลูกช่วยเฮาจังซี่นะ การเฮาเลี้ยงลูกผู้เดียวนี่ก็โอ้ทรมานเมื่อย ถ้าบ่อยู่หลายคนนี่ก็เมื่อยเด้นี่ นี่ดีแต่มีแม่ตู้พ่อตู้หาเงินเนาะแม่อ้วน แต่ว่ากลางคืนเนี่ยเพิ่นเจ็บเพิ่นเป็นยาก ลูกผัวก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวสิแหละ ไปเป็นอาทิตย์สองเป็นอาทิตย์ปลายก็ยังบ่ได้มานี่ค่ะ เพิ่นมาตอน ได้คลอดลูกใหม่ๆเพิ่นก็มาเดึกเนาะ สิบโมงสิบเอ็ดโมง เที่ยงคืนก็ยังมีมาฮอดเฮือนจักเพิ่นไปทางไปไส กลับมาก็ตัดคงตัดคลิปเพื่อแล้วเหมือนตัดคลิปดอกดินโทรศัพท์ ดินโทรศัพท์เซ็กโทรศัพท์ อยู่โซฟาน่ะเนาะ จนชอดแจ้งบางเทื่อตีสามตีสี่ตีห้าหกโมงเช้าก็ยังมี เพื่อเข้าห้อง ช่วงดังๆที่ผ่านมานี่ ช่วงปีที่แล้ว ตั้งแต่ นั่นหลังสงกรานต์แต่ก่อนสงกรานต์หลังสงกรานต์มาแต่ไทยเนาะ ที่พาใส่เพื่อไปเที่ยวทะเลอย่างกลับมา กลับรักเสมอ จักเพิ่นไปไส กับน้องมิกสองคนเพิ่น ตายคลิปกลับเลิกกลับดืน โทรไปไม่ได้ไปกินข้าวว่าแค่นี้ เพื่อกลับมาห้องเถื่อเฮานอนถ้าเพื่อเพิ่นสิมาหยัง เถื่อก็นอนรับก่อนบางเถื่อก็นอนบ่รับบางเถื่อก็ได้ได้ยินเสียงรถเพิ่นมาก็ลุกออกมา ต้อนรับนำเพิ่นเนาะ แล้วก็บางเถื่อก็ซื้อมาให้มาตอกมาได้สวรรค์ นี่มาที่นี่ เห็นบ่พอตัว เด็กนอนได้นี่นะดีไหมนี่นะ โอเคค่ะป้าลุงคลิปนี้ไปก่อนเด้อมาถ่ายเจนี่ให้เบิ่งแล้วก็มาถ่ายเบิ่งกัน แผ่นดินไหวเนาะเห็นในโทรศัพท์เห็นในเฟซแต่อย่างได้เพื่อนพี่น้องพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะ สู้ๆเด้อจ้าใช่แล้วบอกป้าลุงนี่สู้ๆนะคะ เจนนี่เป็นกำลังใจให้ค่ะ มา สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเด้อเบิดสุขสุขคน